สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทานขนมจีนไหหลำกันนะครับร้อยพันเรื่องเส้นวันนี้จะพามาย่านบางรักกัน โดยย่านนี้จะมีของกินเยอะแยะมากมาย และมีความหลากหลายมากๆครับ โดยทางร้านจะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางรัก โดยเดินเข้าไปถนนเจริญเวียง จากปากซอยเข้าไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ โดยทางร้านจะตั้งอยู่ฝั่งโรงเรียนสัจจะพิทยา เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่าออเดอร์แน่นมากๆ ทั้งในส่วนของลูกค้าหน้าร้านแล้วก็ในส่วนของ Delivery นะครับ แล้วช่วงที่ผมไปต้องบอกเลยว่าทันพอดีนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ ขายดีมากๆ ซึ่งเวลาเปิดก็จะอยู่ที่ เก้าโมงถึงบ่ายสามนะครับ ขนาดผมมาช่วงประมาณบ่ายสองโมงกว่าต้องบอกเลยว่าเกือบหมดแล้วนะครับ ขายดีมากๆ และแล้วเมนูของผมก็มาถึงนั่นก็คือขนมจีนไหหลำนั่นเอง เครื่องที่ใส่มาต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ ก่อนจะทานรบกวนชิมก่อนนะครับ อย่าหาว่าผมไม่เตือนเพราะว่าน้ำซุปหวานอร่อยมากๆ ยิ่งเจอกับผักดองต้องบอกเลยว่ากลมกล่อมละมุนเลยทีเดียวครับ แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ในเมนูนี้คือต้องใส่กะปิลงไปด้วยนะครับ จะเพิ่มความกลมกล่อมให้กับเมนูนี้ ผมเองอยากแนะนำให้ทุกๆท่านมาลองทานกันนะครับสำหรับในคลิปหน้าอยากเห็นร้อยพันเรื่องเส้น ไปทานเมนูเส้นไหนโปรดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ